สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
โบ๊ท
วันนี้
วันนี้เราจะมาเล่นครูกันครับ
น้องข้าวหอมเป็นครูค่ะ
จะมาเขียนไทย นี่
แล้วใครเป็นครูใครเป็นนักเรียนนะ
หนูค่ะหนูเป็นคุณครูค่ะ
ผมเป็นนักเรียนครับ
อ๋อแล้วนักเรียนชื่ออะไรคะคุณครูชื่ออะไรแนะนำตัวกันหน่อยสิ
อันนี้ก็ วิชาพล
นักเรียนชื่อวิชาพลครับคุณครูชื่อว่าสกลรัตน์ครับ
โอ้คุณครูมาสอนวิชาอะไรคะวันนี้
วิชาภาษาไทย
ภาษาไทย
เขียนตามคำบอก
อ๋อ
อันนี้ก็คือไมค์ค่ะแต่ละ
วันนี้เป็นคาบเรียนวิชาภาษาไทยมีไมค์เรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไม่
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลย
เอาคำง่ายๆไหม
คำแรกคืออะไร
คำแรกก็คือชื่นใจ ได้ไหม
ได้
แล้วต้องเขียนกี่คำคะคุณครู
10 คำค่ะ
แล้วเด็กนักเรียนมีโอกาสลอกไหมเนี่ย
ไม่มีโอกาสค่ะไม่ต้องมีโอกาสเลยค่ะ
ผมไม่ลอกครับ ไม่ต้องมีโอกาส
ชื่นใจเขียนเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ชื่นใจขอโทษ
ขอโทษ
แล้วก็มีคำว่าอะไรอีก
แล้วก็ เขียนเสร็จยัง
ที่แล้ว
แล้วก็รสชาติ
แต่ว่าถามนิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
คุณครูตรวจอะถูกหรือว่าผิด <laughs>
ถูกค่ะต้อง ถูก
ถูกใช่ไหม
ถูกก็ดูจากตรงนี้นะคะ รสชาติกับกำนัน
<laughs>
แล้ว
กำนัน กับเสียหาย ได้ไหม
ห้าคำก่อนไหมหรือว่ากี่คำคะคุณครู
10 คำเลยค่ะ
10 คำเลยเหรอคะ
แล้วก็มาเรียนวิชาภาษาพาทีกันต่อ
อ๋อภาษาพาทีต่อ
โอเคเสร็จแล้ว
เอาต่อเลยค่ะคุณครูได้ห้าคำอยู่อีกนะคะ
5 คำ
หรือว่าคุณครูตรวจก่อนห้าคำนี้
จำนวนค่ะ
จำนวนเหรอ
เขียน
คุณเข้าแบบกันไหม
มาเอามาก่อน
คุณครูตรวจก่อนไหมคะ
อ้าว
เธออย่าดู
แล้วก็ตอนคุณครูตรวจนี่ต้องสะกดไหมคะ
ไม่ต้อง
ว่าดูจากสมุดหรือเปล่า
อะไรนะ คุณครูลอกนี่ค่ะ <laughs> คุณครูลอกหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
คุณครูลอก
อ๋อ
ต้องลอกสิคะ
เพราะว่าคุณครู
คุณครูป.1 เด็กนักเรียนป.3
ใช่ค่ะ
เอาแล้วก็ทำยังไงต่อคะ
มาคำที่หก
บอกแล้ว
ก็วันนี้เรียนวิชาภาษาไทยห้าคำก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นเรียนวิชาอะไรต่อคะ รอติดตามตอนต่อไปไหม
ภาษาพาทีกับอังกฤษ
อ๋อภาษาพาทีกับอังกฤษโอ้
นี่ใช้หนังสือเล่มนี้
กับอังกฤษเล่มนี
ไหน โอเค รอติดตามตอนต่อไปไหม
รอติดตามกันด้วยนะครับ
รอติดตามตอนต่อไปนะคะ
แล้วสำหรับวันนี้ก็คือ5คำก่อนใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
โอ่เคไหนดูสิคะว่าโกโก้เขียนสวยไหม
ก็เขียนสวยอยู่ค่ะ
โอ้โห โอเค
<laughs> ลืมใช้ไมค์ไปเลย
อ๋อลืมใช้ไมค์
สำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่โบ๊ทน้องข้าวหอมด้วยนะครับแต่วันนี้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดี
สวั
ับ
ค่ะ
สดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊าย
บ๊ายบ
ย
บายสวัสดีค่ะ
าย